กระติ๊บ ชวัลกร สุดภูมิใจคว้ารางวัลแข่งขันเชฟครั้งแรกในชีวิต สำหรับนักแสดงสาวกระติ๊บ ชวัลกร วรรธนพิสิฐกุล สวยแล้วยังมากไปด้วยความสามารถอีกด้วยค่ะ ที่ปัจจุบันอายุ 35 ปีแล้ว กระติ๊บเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย เกิดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เริ่มเข้าสู่ในวงการบันเทิงจากเวทีการประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สประจำปีพุทธศักราช 2551 โดยถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่านอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว กระติ๊บยังมีความสามารถอีกหลายด้านเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นช่างสัก ซึ่งก่อนหน้านี้กระติ๊บก็เคยได้รับรางวัลการประกวดสักมาแล้วด้วยค่ะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากเลยก็คือการทำอาหาร อย่างก่อนหน้านี้ก็เคยลงแข่งขันในรายการทำอาหารชื่อดังมาแล้ว ล่าสุดกระติ๊บก็สุดภูมิใจหลังคว้ารางวัลจากการแข่งขันเชฟครั้งแรกในชีวิต ทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆเลย โดยกระติ๊บเผยภาพตัวเองที่ใส่ชุดเชฟทำอาหารพร้อมระบุว่า วันนี้ติ๊บแข่งอาหารระดับ Professional Chef ครั้งแรกในชีวิต มี 11 ประเทศเข้าร่วมในการแข่งขัน คงไม่มีวันนี้เลยถ้าไม่มีเชฟเมย์ เชฟพึ่ง ที่คอยอบรมสั่งสอน ทั้งในทางอาหารและในการดำเนินชีวิต เหรียญเงินครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้พัฒนาต่อๆไป ตอนนี้ติ๊บบอกได้เลยว่า ติ๊บรักการทำอาหารค่ะ คนในวงการและแฟนๆเข้ามาชื่นชมรัวๆเลยว่า จะเก่งหลายอย่างแบบนี้ไม่ได้นะ ยินดีด้วยนะลูกสาว Congratulation อยากกินฝีมือน้อง เก่งทุกอย่างจริงๆ ยินดีด้วยนะกระติ๊บ สวยแล้วยังมากไปด้วยความสามารถอีก อย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีกับกระติ๊บด้วยนะคะ